เห็นยังไงเจ๊
ทอดเนี่ย
ทอดเนี้ยพี่น้อง
เออทอดเนื้อค่ะ
ทอดเนี่ยทอดเนี่ยทอดซีนท่านผู้ชม นะครับ ทอดระเบิดเจ๊น้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยก่อน
เอ้าฝนตกบ่เจ๊
โอ๊ย ย่อยที่หัวเจอยู่นี่วังนึง
เอาเอาเอา พี่น้อง มือหนึ่งขึ้นมาแฟชั่นแปลกกันเลยเจ๊
หัวตาเข้าบ้านเริ่มถอด
เอาเอาสวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊ปากแดงพี่น้อง
เริ่มถอดหมวก
เสียตัวนี้ซักไปเลยเจ๊
โอ๊ยเบ้าบาป
เออ
ซักแล้วมีสองตัว
เอฟซีพนังยองอยู่ว่า
มีสองตัว
เจใส่ละงาม มากับชุดอาเกงรายพี่น้องมือเนี่ย
งามงามกับงามรถ
จังว่าเบาเถ่ากันเลยเซลเจมันได้ซักไปสนอก
มีสองตัว
มีสองตัวมีสองตัวเซลเจมันซื้อท่านผู้ชม
สีดำสองตัวค่ะ เพราะว่าเขาก็
สวัสดีเอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel ด้วยพี่น้องเด้อมืดแล้วนะครับผม
เริ่มเริ่มถอดหมวก
คืนวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะผมพอกันอ่าอยู่ขั้วบนลงโปงเปงพี่น้อง
หัวมาลงโป่งเป่ง
อ่าหมอแหกแต่กระโปงกับหอยตามกระแพงนี่แหละพี่น้องนะวิถีขั้วบ้านๆนะครับพอกัน
มึงดูเบาเผา
อ่าสู่แรงนะพี่น้อง ทอดเนี่ยทอดสิ้น
ค่ะไม่ถอดแล้วนะ
ทอดเนี่ยเนี่ยแหงเนี่ยแหงพี่น้อง
เนื้อแห้งค่ะ
เมื่อนี้ได้ได้เนื้อแหง
งัวคือหมูนี่
เนื้อวัวพี่น้องเนื้อสิ้นแหงบ้านเฮาเอิ้นสิ้นแหง
อ๋อ เจ๊กะสิตำข้าวเบียร์ก่อน
ในคกยังไงเจมีเมนูตำบ่มื้อนี้
เอามีตำมะฮุงเอาเริ่มเอาเศษออกมา
อ้าว
ฝานไว้แล้ว
อันนี้ในคกคืออย่างเจเนี่ย
ข้าวเบียร์ค่ะ
ข้าวเบียร์จะใส่อะไร
ใส่แกงหน่อ
ขาดบ่ได้เลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ขึ้นจากพี่น้องเบิ่งแกงหน่อไม้เน้นผัก
อุ้ยว่าจะใส่ปลาหมึกจักหน่อยนี่เนาะเอาเถาเนาะ
เห็ดรวมและก็ผัก อ่า
ใส่ปลาหมึกจักหน่อยอยู่นี่เนาะ
จะใส่ปลาหมึกแห้งพร้อมมาแจ้
ใส่ใส่จักหน่อยอยู่
ทอดเนื้อขาดบ่ได้เจเมนูส้มตำ
โอ้ย
เบิ่งพี่น้อง
มีส้มตำเจ๊เตรียมไว้แล้ว
พี่น้องแม่ค้าอยู่ตลาดตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวงพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครคุณแม่พี่น้องนับคุณแม่นะผม
แต่แซ่บเนาะ เจ้านี้แซ่บป่ะ
เพิ่นเลือกให้เลยนับเนื้อแห้งเพิ่นแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ เนื้อติดมันนับเนื้อติดมันพี่น้อง แอบนะครับ เพิ่นจัดให้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวเจ๊สิตำบักฮุงแกงหน่อไม้ไล่
อ่า อืม
แล้วก็ทอดเนี่ย
แฟชั่นหนาเจโมจิหนาเจนี่ออร่าอีหลีนี่พี่น้อง
ฮะ นี่ออล่าบ่เบาเท่า
แม่นหนา
ฮะ
คือตะกี้พี่น้องสายยาเจบ่ได้เรียก
หน้าแรก
หน้าแร่บ่บ่ได้เอื้อนแล้ว ซุมือจนว่าหน้าหน้าสว่างพี่น้องเห็นบ่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟซีมาลุกนี่แหละมักลุกนี่แต่ว่าเสือเสือนี่จังว่าถามเจซักบ่สนอก
ฮะ แดงนะ มีสองตัว
<laughs> เสี่ยวเจนะพี่น้องเด้อ
แซวเจดินี่
เออเพิ่นมาในลุกนี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
เออ อุ้ยธรรมะทะแนง
อันนี้เราก็แกงมาใหม่ตัว
พี่น้อง เจเราเป็นมือตบเก่าได้อยู่บ้าน
เอ้า
เออ
นักวอลเลย์เก่า
นั่นมาเจ
ตะกี้น้ำทีมเด็กเด็กในหมู่บ้านนี่เจน้ำทีม
อ่า
มาสองสามปีเจว่าเจเถาแล้วขึ้นรักหาทิพทีหาทิพหาแล้วเลยบ่ไป
แต่เลยบ่ได้ลงสนาม
ปกตินี่วัยรุ่นเด้อ
ตาเก้านี่บอลเลย์บอลมือตบเด้อพี่น้องเจนี่จะมาเห็นแกไอ้กล้ามแขนแล้วเป็นมัดๆนี่แล้วมือตบเก่าเด้อ
แมน
อย่าอย่ามามีเรื่องกับเจแล้วนะครับพี่น้องมือตบนั่นนี่
เตือนบอกเด็ก บ่แม่นตบคนนะค่ะตบวันเล
ตบบอลเล่มือ่ตบบอลเล่อ่ะนะท่านผู้ชมนะครับ อ่าทักทายกันย่ำมืดที่เก่าได้อพี่น้องเด้อนะครับคืนนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะพาไปรับชมครับอชมพู่ได้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพิ่นมาลงให้ตองวดเล่นะครับ ลงให้ตองวดเล่งวดที่ผ่านมานะครับมาตะเหล็กเด่นเหล็กวิ่งล่างเก้ากับห้ามาหาอยู่พี่น้อง จับคู่ไม่เข้านะครับชุดบนที่เพิ่นให้ตองวดห้าแปดสามพี่น้อง นับห้าแปดสามนับชุดที่เพิ่นให้ตองวดถาตัดกับมาหาแปดอยู่ถาติดไว้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข่าบ่เข่าก็คือบ่เข่าท่านผู้ชมนะครับยามเข้าเราก็ชื่นชมนะครับยามบ่เข่าเราก็ให้เราก็ให้กำลังใจเพิ่นก็อยากให้ถูกพวกเราพี่น้องนะครับเพิ่นก็อยากให้ถูกแต่ว่าก็มีงวด เข่างวดบ่นะครับให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์สุภาพ เดี๋ยวถารอดเจ นะครับ
ค่ะ
เจเราจะตำอ่า ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้นะครับเดี๋ยวจะทายให้เบิ่งจักหน่อยท่านผู้ชมนะครับจะไปชมไปฟังน้ำกันมาอย่างละเด็กๆแม่หมู
ไม่กินทำไม
มากินหน่อไม้อ้าวพี่น้องเอิ้นแม่หมูเพิ่นมากินข้าวน้ำท่านผู้ชมกับข้าวหลายมื้อนี่ นี่ครับทอดเนื้อแล้วก็แกงดะเจจะตำบักหุ่งบาทเนี่ย เบิ่งแกงหน่อไม้แม่หมู เบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งดูพุ่นน่ะ
รัว
ผักขาใส่แล้วบ่ชะอม
ๆยังยังยังค่ะ
ยังค่ะ
พี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าอันนั้นยัง
ให้บักบัว
เอาเอา
ไม่สุก
ไปสุกกัน
ตักให้ เอฟ ซี เบิ่งดูพี่น้อง
เดี๋ยวนะปาดอีกบ้าหรอก
พุ่นน่ะ แกงหน่อไม้ไล่ อ่ะเอา เจเราจะตำบักหุ่งบาทเนี่ยเบิ่งเสียงตำพี่น้องมือตบเกากล้ามแขนเป็นมัดมัด มือตบบอลเล่บอลเด้อพี่น้องเด้อเจเนี่ย คุณนะ อันนี้ก็ยังโอเจนี่หมูย่อบ่เนี่ย
หมูย่อค่ะร้านแซ่บร้านนัว
มือนี่กับเขาหลายเลยไม่หมูคนไม่กินข้าวน้ำ
แมนยังสีบ่มาอยู่
ชะอมกับแมงลักจะใส่แกงหน่อไม้ที่หลังเด้อพี่น้องเด้อ
ที่หลัง
จะใส่แกงหน่อไม้ที่หลังอืม
เขาเบียร์ใส่บัตรเจเนี่ย
นะครับ
ใส่แล้วค่ะ
พี่หน่อไม้ไรกินกับตำหุ้งกับเป็นถุงอยู่ อุ้ยหอมหอมท่านผู้ชมน้ำลายไหล เออ น้ำลายไหลน้ำลายไหล ส่วนแกงหน่อไม้ไหลเดี๋ยวเจแล้วก็จะซักใส่ผัก
ใส่สูรส
ใส่ลงไปเจ อ่า ใส่แล้วก็ว่าท่านได้ใส่ท่านผู้ชม หัวลกหัวหลอน อุ้ย เจหนึ่งเข้าไว้เบิ้ลใหม่แล้วบ่เจเอาเอาใส่บัตรแม่หมูใส่เลย
ใส่
เออพี่น้องเอาจังไปชมไปฟังน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ เอาท่านผู้ชมบาทพุ่นนะแกงหน่อไม้ไร
อู้หอมหอม
อู้หอมคักหอมผักขาหอมผักขาเอาท่านผู้ชมจังไปชมไปฟังน้ำกันได้อพี่น้องเด้ออชมพู่นะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel คืนวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาตอนนี้สามทุ่มท่านผู้ชมบรรยากาศฝนตกด้านนอกนะครับจะพามารับชมครับอชมพู่และพี่น้องเด้อนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห หกสิบแปด นะครับคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพราะว่าคืนนี้ เอฟ ซี ก็จะพักผ่อน นะครับมาฟังมาชมน้ำกันนะผมแอบ เป็นกำลังใจให้กันได้พี่น้องเด้อนะผมมีเขามีรุดนะครับสู่กันต่อนะพี่น้องเนาะคอมเมนต์สุภาพ นะครับยามเข้าเราก็ชื่นชมยามไม่เข้าเราก็ให้กำลังใจ นะครับสวัสดีครับอชมพู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่บ่าวและ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะฮะ
ครับงวดที่ผ่านมามาแต่เลขวิ่งนะครับเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาเป็นว่างวดนี้ก็เอาชมพู่ก็มันจะใกล้ปีใหม่เอาพยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะ
มา ครับผมอ่าเอาเลยครับ
เอาข้างบนไปเอาข้างบนไปก่อนไหม
ครับ ครับ
เอานะฮะ
ครับ
เอาเลยนะฮะคุณพี่ขา
เลยครับ
อ่าวิ่งบนศูนย์กับสี่นะฮะ
วิ่งบนศูนย์กับสี่ครับผม
ใช่หลักร้อยก็สามศูนย์แปดนะฮะ
หลักร้อยสามศูนย์แปดครับ
ใช่ค่ะตัวจับคู่นะฮะศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกศูนย์แปดนะฮะ
ศูนย์หก ศูนย์แปด
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ถ้าหลักหลักสี่ก็สี่เจ็ดกับสี่เก้านะคะ
สี่เจ็ดกับสี่เก้าครับชุดบนครับ
ใช่ค่ะ สามตัวก็สามศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดนะฮะฟันเม็ดเดียวก็คือศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้านะฮะเอาจะกู้ฟันให้นะฮะ
สามศูนย์เจ็ดก็แปดศูนย์เจ็ดนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวรองก็วงกลมให้ก็คือสี่เจ็ดนะฮะ
ฟัน ตัวเน้นตัวไหนนะครับ
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์เจ็ดกับตัวไหนครับ
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้าแล้วก็สี่เจ็ดคือตัวรองนะฮะคือตัวที่ผู้วงกลมให้นะผู้จะวงกลมให้สามหาง
สี่ ครับ
ศูนย์หกศูนย์แปดสี่เก้านี่ เอาชมพู่ไม่ได้วงกลมให้นะฮะ
ตัวรอง นะ
สี่เจ็ดค่ะ
ครับ เน้นนะครับที่ที่อชมพู่ให้วงคือมีศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแล้วก็สี่เจ็ด
ใช่ค่ะวันเม็ดเดียวก็คือศูนย์เจ็ดนะ
อ่า อ่าเน้นเม็ดเน้นคือศูนย์เจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่อชมพู่ให้วงสามคู่
ใช่ค่ะ
ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่เจ็ดนะครับแต่ถ้าเน้นเม็ดเดียวคือศูนย์เจ็ด นะครับศูนย์หก
ใช่ค่ะ
ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่เก้าตัวรอง
ใช่ค่ะ
อ่าชุดล่างครับ
ชุดล่างก็ วิ่งหกรองห้านะฮะ
วิ่งล่างหกรองห้าครับ
ใช่ค่ะจับคู่หกหกห้าหกศูนย์หกหนึ่งหกเก้านะฮะ
หกห้าหกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
วงกลมให้หกห้ากับหกเก้านะฮะ
หกห้ากับหกเก้าตัวรองหกศูนย์กับหกหนึ่ง อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับชุดบนศูนย์กับสี่ตัวไหนเด่นกว่ากันครับหรือเด่นเท่ากัน
เอาทุกอ่าฟันไปที่เลขศูนย์นะฮะ
ฟันไปที่ศูนย์เด่นศูนย์นะเพราะอชมพู่จับเน้นศูนย์เจ็ด อ่า
ได้
ครับ
ค่ะ อย่างเอาผู้เอ่อสุอ่าเลขครบบนสองตัวนะเอาชมพู่จะวางให้นะฮะ
ชุดครบบนใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะครบบนและครบบนสองตัวนะแค่สองตัวไม่ใช่สามตัวนะฮะ
ครับ งวดนี้มีครบบนด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับผม
ฮะ ค่ะ
ครบบน ครบบนสองตัว
สองตัวค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
มีศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดเก้าค่ะ
ศูนย์สี่ ห้าหก เจ็ดเก้าอันนี้ครบบนสองตัว
ใช่ค่ะ
ครับ
หกค่ะหกตัวจะเข้าสองสองตัวนะฮะอ่าคุณพ่อคุณแม่ก็เนาะดูเลขครบบนสองตัว ถ้าชอบตัวไหนก็จับวินเลยนะฮะ
ครับ
นะคะ
มีครบล่างไหมครับ
เพราะมัน ครบร่างก็ สองตัวนะคะสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ
ครับ ครบล่างสองตัว มีตัวไหนบ้างนะครับ
สี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
สี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งครบล่างสองตัว อ่านะครับ
ใช่ค่ะ
เอานะครับ งวดนี้นะครับมีครบบนสองตัวครบล่างสองตัวลงให้ด้วยสูตรนี้เดินดีไหมครับ
เดินดีค่ะตอนนี้อชมพู่บางครั้งอชมพู่จะตัดออกเนี้ยตอนนี้เราก็มีเลขครบสองตัวบนสองตัวล่างก็
อ่า
เผื่อคุณพ่อคุณแม่ได้เด็กๆมาก็เอามาใส่กับเลขหกตัวนี้เลยนะคะ
ครับ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันนะครับผม ชมอชมพู่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับชุดที่อชมพู่ให้ต่องวดครับชุดสามตัวห้าแปดสามให้บน นะครับถ้าเขาตัดก็ได้หาแปดอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าเป็นชุดบนนะครับวิ่งล่างเก้ากับห้า ห้าหลักหน่วยก็ถือว่าหามาอยู่พี่น้องห้ามาหลักหน่วยจับคู่ไม่เข้านะครับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายก็ยัง เด่นห้าล่างนะครับจับคู่ไม่เข้าได้พี่น้องได้งวดที่ผ่านมามาแต่เหล็กเด่นเหล็กวิ่งหาล่างนะครับอ่าเอางวดนี้ นะครับอชมพู่นะครับ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบคือเบาถาวาเบิงซื่อๆนะครับอ่าเลขเด่นเลขวิ่งบนศูนย์กับสี่ เน้นที่ศูนย์หลักร้อยสามศูนย์แปดนะครับอชมพู่จับชุดบนให้ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้านะครับอชมพู่ให้เน้นสามคู่ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าและก็สี่ เจ็ดถ้าเน้นเม็ดเดียวคือศูนย์ เจ็ดได้พี่น้องได้ชุดบนเน้นเม็ดเดียวคือศูนย์ เจ็ด นะครับอ่าศูนย์ เก้า สี่ เจ็ดนี้จะเป็นตัวรองตัวกันศูนย์ หก ศูนย์ แปด สี่ เก้า สามตัวสามศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดเน้นที่ศูนย์ เจ็ดชุดบน นับวิ่งล่างนะครับวิ่งล่างเด่นหกรองห้า นะครับหก ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า นะครับหก ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้าวงกลมที่หก ห้ากับหก เก้า หก ศูนย์กับหก หนึ่งนี้เป็นตัวรอง นะครับถ้ามักจะชอบพี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้เลยศูนย์ เจ็ด หก ห้า หก เก้า นะครับอ่าหรือจะเบิ่งไปก่อนก็ได้นะพี่น้องเนาะอ่าจะเป็นจังไดงวดนี้จะมาบ่ อ่างวดนี้นะครับอชมพู่บอกมีชุดครบบนสองตัว นะครับครบบนสองตัวศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านะครับครบล่างสองตัวสี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง อ่าจับเอาในนี่ก็ได้นะครับสูตรนี้เดินดีนะครับลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นเป็นงวดแรก นะครับสูตรครบบนสองตัวครบล่างสองตัวของอชมพู่ นะครับแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ เน้นย้ำหาลอตเตอรี่ตัวไหนไหมครับงวดนี้
ข้างล่างเหรอข้างล่างนี่ผู้ชอบแบบว่าพูดกันง่ายๆว่า ถ้าดึงลอตเตอรี่ก็ สามศูนย์เจ็ดนะฮะ
ครับอ่า
แล้ว
สามศูนย์เจ็ดหาลอตเตอรี่ไปเลยครับผม
แปด ใช่แล้วข้างล่างก็หกเก้านี่ก็ดึงไว้นะคะหกเก้านี่ดึงไว้เลยหกเก้าก็หกห้านี่ก็ดึงไว้นะคะอย่าสนดับนะคะ
อ่า ครับ
ห้ามสนดับกันนะคะ
ล่างล่างศูนย์ดับ
อย่าไปสนดับกันนะฮะสนดับไม่ได้ช่วงนี้เลขดับมันเอาไม่อยู่กันหรอกนะฮะ
อ่า ครับ
อ่ามันจะพลาดโอกาสเสียโอกาสกัน
อ่าเอา
คนละครั้งนะคะ
บ่าวเท่าบ่าวเท่ารบกวนเท่านี้ครับอชมพู่
ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆจะติวให้เหลือเม็ดเดียวนะคะเด็ดๆนะคะ
ครับ ครับอชมพู่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเบาบ่าวเท่าขอบคุณอชมพู่นะครับขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผม เลขคำนวณแน่เลขถูกเลขฝันเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับอ่า งวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูเพิ่นก็อยากให้ถูกสุงวดพุ่นละพี่น้องนะครับแต่ไม่มีใครรู้ว่าออกจะออกตัวไหนนะครับแอบถ้ามักจะชอบถูกใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับอชมพู่เน้นนะครับชุดสามศูนย์เจ็ด นะครับเพิ่นมาสามศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดนี่หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเผื่อโชคดีได้เลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ นะครับชุดล่างกับหกห้าหกเก้า นะครับ เบิ่งไว้ก่อนกันเลยได้อพี่น้องเด้อได้ยินเสียงฝนมาทำชมนะครับ ตอนนี้สามทุ่มกว่านะครับ ฝนกำลังตกนะคลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมบ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกช่องนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมานให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะพบกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ